ไม่มีแล้ว
หลังโพสมีค้าง
บ้านแทงตายหนึ่ง
ตายหนึ่งบ้านหกเหลี่ยมตายหนึ่ง
เบสถอยมาเบส
บ้านแทงมาบ้านแทงมาบ้านแทง
หกเหลี่ยมตายสองหกเหลี่ยมตายสอง
บ้านแทงเคลียร์
แตกอีก
ตายตาย F9 ฟ้าบ้านข่าวตายฟ้า
มียาไหมอ่ะเสิร์ฟเนี่ย
พี่ข้าวยืนไว้จะผมช่วย
บ้านข่าวตายแล้วพี่
เข้าบ้านตีเลย ตายตายตีตาย
ผมตายพี่
ไม่ทันหรอก
ตายแล้วตายแล้วพ
บอกว่าเนี่ยผมกะจะเอากระเป๋านี้
เพื่อนดันมาหลังบ้าน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นกขึ้นนกขึ้นนกขึ้นต้นไม้พี่
มีตัวมาชิดพี่ซอกลีเนี่ยหน้าเลย
ลองหลัง
ป้าได้บนหลังคานะคะ
ตายพี่
ได้พี่
เฮ้ยบ้านแดง
ต่อตั้งมีต่อตั้งมี
เต็นท์ปีนบ้านปิงอ่ะ
หน้าผมหน้าผมเลย
มันเต็มเลยระเบิดมาระเบิดร้อยมาระเบิดร้อยมาระวัง
พวกแบบโดนหลังลูด
พี่ดอมตั้งโล่ก่อนเอ้ยตั้งตู้ก่อนพี่ เต็นท์ตรงข้ามมี
หลังโพสดังมาหลังโพสดังมา
ตายเดวันตายเดวันตาย เข้ามาตาย
มันออกมายิงนะ
เจ็บเจ็บ
พี่ในเต็นท์
ตายหนึ่ง
เต็นท์แรกอ่ะพี่ยังไม่เคลียร์เลยพี่
กระสอบตาย
เต็นท์แรกตาย
หลังโพสมีระวัง
เป็นสองมี
อุ้ย
ขอช่วยเต็นท์สปริงหน่อย
แม่งอยู่หินสองพุ่มเลย ตายกระสอบตายตายหนึ่ง
ครับพอครับ
เมืองเลย
ใช่ใช่มันตายเยอะ
มันเข้ามาแล้วพี่
มันอยู่ไหนอ่ะบ้านแทงเห็นปะเพื่อนเห็น
มาแล้วนะตอนนอนแล้วนะพี่ตอนนอนแล้วนะ
สวยพี่สวยสวย
โอ้โหตาย
โอเคพี่
บ้านแทงตายหนึ่งบ้านแทงตายหนึ่งบ้านแทงตายหนึ่ง
มันแทงหมดเคลียร์
สวย
เฮ้ยมันดันมา
ขอให้หน่อยดิ
หกเหลี่ยมมาเยอะเลยพี่
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
เหลี่ยมมาเยอะเหลี่ยมมาเยอะ
หกเหลี่ยมช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันจะดันแล้วมันจะดันมาเด้อแล้ว
ตายปะ
ตั้งตายแล้วตั้งตาย
เหลี่ยมบ้านแทงมานะ
ช่วยหน่อยหกเหลี่ยมเอ้ยไปอยู่บ้านแทง
ตายตายตาย
เออมันเข้าแล้ว
ช่วยปาโจ้ช่วยปาโจ้หน่อย
กำลัง ตอนนี้มีไหมเนี่ยที่พี่ปาระเบิดไป
ตายหนึ่ง
หน้าเมือง
ไม้คน
เป็นปิง
หลังตู้เย็น
กี่ตัวกี่ตัวหลังตู้เย็นนะ
ตัวหนึ่งแล้วก็ในบ้านอีก
ผมวิ่งเข้าไปไม่ดักอยู่ตรงตู้เย็นไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ตั้งไหนวะ
ผมเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางผม
ห้องหน้าผมสองตัวเลยพี่ห้องหน้าผมเนี่ย
ไป
ตายหนึ่ง
สองตัวห้องหน้าผม เข้าได้เขาจะฝั่งอีกฝั่งอ่ะ
ตายสอง ตายสาม
ชน
หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
ตายหนึ่ง
ระเบิดพี่นุ๊กระเบิดแล้วในลง
ตายหนึ่งโง่ควาย
รับตีรับตีรับตีพวกเรารับตีก่อน จะได้ไม่ต้องกังวล
โอ้กูไม่มียาเห็นไอ้พวกโง่
อ้นฝั่งขวาไป
โอ้โหหกเหลี่ยมที่
ต้องกลัว
เห็นเลยพี่
ไปที่โคตรเยอะเลย
โรย
ไปหนึ่ง
ตายตายตายบ้านนู้น
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ต้นไม้นอกเข้า
บนหลังคา
ไปเลสเลย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งโอ้โหเฮ้ย
มีกดให้หน่อย
หน้าเลสหน่อยหน้าเลสมัน
บ้านเข้าแล้ว
ไปดักพี่แล้วไปหาพี่แล้ว
เมื่อกี้เคาะเพื่อน
แต่ไปดักพี่แล้วนะทำหน้าไปหา
บ้านตู้ไอ้เหี้ย
เจ็ดนะครับ
พอกูวิ่งหลังลงเขาเลยเด็กมาอยู่รถดับเพลิง
ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย เลสตัวนึงเลสตัวนึง
เลสแตกหนึ่งเฮ้ยลูกหมด
อีกตัวหนึ่ง
เลสตัวนึง
เดี๋ยวเลสตัวนึงเชลแล้วก็โพสตัวนึง
หน้าโพส
ลูกเดียว
หน้าโพสไก่ไก่ไก่ แคนอื่นแคนอื่น
เฉียวตายเฉียวตายเฉียวตาย
เออมัน
หลังเลสมา
หลังเลสตัวใหญ่
ดันเลยพี่ดันเลย
เขียนเลย
นอนที่
ดินเล่าของบนหลังคาดินเล่า
ผมไม่ตายว่ะ
ตายพี่
หน้าอุ่นเล็ก
ฝั่งนู้นจริงเหรอพี่
ฝั่
งห้องน้ำ
หน้าอุ่นเล็ก
โอ้ยแม่เต็มเลย
เป็นไร ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ตายปะดาว
ตาย
เฮ้ยหลัง หน้ารถหน้ารถ
ผมบักไปเหี้ย หลังบ้านเดินที
ตายสองข้างล่างพีดีตายสองแล้ว
หลังบ้าน
ต่อของพี่โอมไง
อะไรเนี่ยกู
เพื่อนทิ้งกู แบบ
โย
กูสารับของมาเล่นด้วย เขาเล่นกันอยู่เฮียไม่เล่นกูจังเลยโอเค ไหนวะ
ซ้าย
เออสวยพี่
ตัวไม้เนี่ย เฮ้ยกูว่าแล้วหลัง ได้ยินเสียงนี่จริงด้วย
พี่ตายอ่ะ
เออสองตัวอ้นสองตัวตัวเก็บของพี่อยู่ดมของพี่อยู่เร็วๆรีบลิงเลย ดมของพี่ชิวเลย
ตายหนึ่ง ดมอยู่ปะ
เห็นปะดมของดม โอ้ยด็อกเกือบไปห้า
ตายหนึ่ง
สวยอ้น ไฮไลท์
โอ้เดี๋ยวข้ามมาช่วยนะ
ได้พี่ได้
จ๊อบมีคนวิ่งตามหลัง บ้านดำเห็นปะ ตรงพี่ก็มีว่ะเหี้ย
ตายหนึ่ง
จ๊อบจ๊อบจ๊อบต้องช่วยพี่ก่อน
เอาลงอยู่ข้างหน้า
โยมไอ เขียนวันเรียนให้ดีจะตั้งดีเฮดวันเรียน
ข้างบนโอ้โห
ภาษาอังกฤษ
สองตัวข้างบนแล้ว
วัน
ข้างเลย วันนี้พี่ตายอ่ะ
L U A
อีกตัวนึงอยู่ไหนพี่
เขียนมาครับเขียนมา
บนบ้านมัน
เขียนมาครับ
บนบ้านสองตัวเลยเหรอ
O N E
ข้างล่างตัวนึงข้างบนตัวนึง
อ๋อเจอแล้ว ตายหมด
เจ๊
Talk power granted.
ตายหนึ่ง ตายสอง
ผมโทรไม่ติดอ่ะ
ยามา15โล่เหล็ก11โล่ไม้15
ลิมิต5เล่นอยู่ลิมิต5
เกียร์นะที่ได้มานะ
ได้
ตายสาม
เครื่องหมด
เฮ้ยขึ้นโอ๋หน่อยดิขึ้นโอ๋หน่อย
พีดีตาย
เก็บมันนี่ไปเล่นใช่ปะ
ไม่รู้เออ
ใครเกิดอ่ะใคร
ฮัลโหลพี่หันหลัง
พี่ไม่ไหวแล้วพี่ข้างไหนเลย
เอาหายใจป่ะ
ตาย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 
เฮ้ยไอ้น้องหนีชิงกู
พีดีตายสองพีดีตายสองพีดีตายสอง
ที่ไหนอะที่ไหนยิงอะพี่
เออ
ที่ไหนยิงวะ
โดนเวียสเหรอพี่
ใช่คนนี่แหละอยู่บนอู่มีเหรอ
ข้างอู่เปล่าพี่อ้าวก็ไม่มีเนี่ยข้างไหนวะ
เฮ้ยที่ไหนยิงเนี่ย
กระสุนปริศนา
กลับถอยถอยถอย
ที่ไหน
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
กระสุนมันมาทางขวา
ตายสองตายสองตายสอง
ห้องความมีเหรอ
มันดีอยู่ใต้ฟาร์มนั่นน่ะดีไอพี
ตายสามตายสามบ้านฟาร์มหมดบ้านฟาร์มหมด
มันวิ่งดีอ่ะ
ตรงไหน
ไอ้ห้าวทุบมากกับพี่นี่
ฮะ
พี่เบสมึงวิ่งชิวเลยไม่มีพ้น
ชิดผมตัวหนึ่งตรงกำแพงเลย
อยู่ไกลมาอ้นเรากัน
ไข่วะเนี่ยจีแดงลงไปยังไง
หมาบอสไม่เป็นเหรอ
ยิงเลยพี่ผมตายแล้วเกมผมลงวันแท็ก
หน้าผม
ลงได้ละ
มันอ้อมนะ
ตายหนึ่ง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 
ลง
รั้วนอก
ตายจะตายจะตาย
ข้างนอกเหรอพี่
เขาเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านแล้ว
ข้างนอกข้างนอก
เฮ้ยจะตายแล้วอยู่ข้างห้องอ่ะจะตายแล้วพี่ สวย
หมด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 
ข้างนอกข้างนอกตัวนึงอ้น
เก็บลูกกระสุนดิพี่เก็บไว้ให้เก็บลูกกระสุนให้หมด เก็บได้เอาเก็บเร็วไปก่อน
เอามาก่อนพี่
พี่หลังเข้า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 
ตายสอง